บริการค่ะติดต่อสอบถามข้อมูลด้านไหนคะ
พูดไม่ชัดเลยอะค่ะ พูดขออีกรอบได้ปะ
ติดต่อสอบถามข้อมูลด้านไหนคะ
ก็โทรมา แล้วให้กดเก้าก็กดเก้านี่ไง
ค่ะ คุณลูกค้ากดเก้าเข้ามามีอะไรจะสอบถามคะ
อ้าว ก็เมื่อกี้เป็นเสียงเทปมาบอกว่าอะไรไปรษณีย์อะไรสักอย่างก็ให้กดเก้าก็กดเก้าแล้วเนี่ย
ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าได้ทำการกดเก้าเข้ามานะคะ ระบบจะทำการโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะ เพื่อตรวจสอบพัสดุนะคะ
ค่ะแล้ว
ค่ะ ลูกค้าจะติดต่อสอบถามเรื่องพัสดุใช่ไหมคะ
ก็คงต้องอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าพอจะมีหมายเลขพัสดุไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะงั้นรบกวนลูกค้าแจ้งชื่อนามสกุลด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันทำการตรวจสอบในระบบให้ค่ะ
ชื่อดีใจสำรวย
คุณดีใจสำรวยเบอร์ติดต่ออะไรคะ
เบอร์นี้แหละค่ะ
081 4319955
น้องๆพี่ถามอะไรหน่อยดิทำไมอันนี้คือเป็น call center ของอะไรอะคะ
ของสำนักงานใหญ่ไปรษณีย์ไทยค่ะ
เราเป็นคนไทยหรือเปล่าทำไมพูดคือพูดไม่ชัดอะแล้วมันไปเป็น call center ได้ยังไงอะ
ดิฉันเป็นพนักงานฝึกอะค่ะ
แล้วเขาให้เป็น call center ได้ด้วยเหรอ
ก็ต้องฝึกสิคะ เราอยากเป็นเราก็ต้องฝึกค่ะ
แต่ว่ามันไม่คือจริงๆเป็น call center นี่ก็ทำงาน call center นะแต่ว่าทำไมแบบพูดไม่ชัดนี่คือไม่เอาเลยนะ
เหรอคะ
ใช่
ค่ะ ดิฉันเป็นลูกครึ่งจีนอะค่ะ ดิฉันเลยพูดไทยไม่ค่อยชัดอะค่ะ
อ่ะงั้นคุยภาษาจีนก็ได้ค่ะเพราะว่านี่ก็พูดจีนได้นี่ค่ะ
พูดดีคะ ถามอะไรคะ
你是那个我的那个货品是什么是什么自己什么来啊？哪里来？
不知道啊。
啊，那为什么不知道？因为你们的是打电话给我。
打电话给你是那个电脑打给你，是不是我打给你？不是我直接打给你的。
电脑打给我，为什么电脑可以打给我？
听不懂吗？因为你的名字嘛，你的电话号码在我们这里。
เอาอีดอกเย็ดแม่